สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง สงขลาออกมาเชิญชวนประชาชนคนไทยโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะคะอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปี เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะเพื่อลดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตค่ะ นายแพทย์เฉลิมพลโอสถพรหมาผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ สิบสอง สงขลานะคะกล่าวถึงสถานการณ์โรคมะเร็งปากมดลูกนะคะว่าจากข้อมูลคลังสุขภาพพบประเทศไทยมีผู้ป่วยที่ขึ้นทะเบียนเข้ารับการรักษานะคะเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมีกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ราย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ราย และต้นปีจนถึงตอนนี้นะคะบอกว่ามีจำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาด้วยโรคมะเร็งปากมดลูกแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ราย สำหรับเขตสุขภาพที่ สิบสอง นะคะมีผู้ป่วยขึ้นทะเบียนรักษาเกือบ หนึ่งพัน รายค่ะและก็จังหวัดที่มีผู้ป่วยขึ้นทะเบียนรักษาสูง สาม ลำดับแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือสงขลา ห้าร้อยหกสิบ ราย พัทลุง สามร้อยสี่สิบห้า ราย และยะลา สิบเก้า ราย ซึ่งโรคมะเร็งปากมดลูกบอกว่าเป็นมะเร็งที่พบในผู้หญิงไทยสูงเป็นอันดับสอง รองลงมาจากโรคมะเร็งเต้านม ซึ่งสาเหตุเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะที่ผ่านการสัมผัสโดยตรงหรือการมีเพศสัมพันธ์สายพันธุ์ที่พบบ่อยก็คือสายพันธุ์ที่ สิบหก และ สิบแปด ที่เป็นต้นเหตุของมะเร็งปากมดลูกมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจุบันนี้ป้องกันได้ด้วยวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกหรือ เอช พี วี โดยการฉีดเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี ที่เป็นสาเหตุสำคัญของมะเร็งปากมดลูก ซึ่งวัคซีน เอช พี วี นะคะสามารถป้องกันได้ดี หากฉีดตั้งแต่ยังไม่มีเพศสัมพันธ์ จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะส่งผลให้ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าได้ โดยคำแนะนำจากคณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค แนะนำให้หญิงไทยนะคะอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปี ฉีดวัคซีน เอช พี วี จำนวน สอง เข็มห่างกันอย่างน้อย หก เดือน ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะได้มีนโยบายมะเร็งครบวงจรคือฉีดวัคซีน เอช พี วี หนึ่ง ล้านโดส ภายใน หนึ่งร้อย วัน ให้กับหญิงไทยที่มีอายุ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปี โดยบริการเชิงรุกฉีดวัคซีนผ่านระบบโรงเรียนค่ะ ซึ่งจะฉีดให้ตั้งแต่เด็กชั้น ป ห้า ถึง ม หก ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ ในสถาบันศึกษาระดับอุดมศึกษานะคะ ตั้งแต่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ ธันวาคม และเด็กที่อยู่นอกระบบโรงเรียนนะคะ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า ได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านโดยในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่เอง จะร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่จะจัดกิจกรรม Kick Off เอช พี วี Vaccine ค่ะ เพื่อให้บริการฉีดวัคซีนแก่นักศึกษาหญิงชั้นปีที่ หนึ่ง และ สอง ของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และจะให้ความรู้เรื่องของโรคมะเร็งปากมดลูกที่โรงพยาบาลหาดใหญ่อีกด้วยค่ะ